บุญพาวาสนาส่ง ก็ทำให้เราได้มาพบเจอกัน กับเรื่องราวความเชื่อของวิถีชีวิตของคนในอดีต ประสบการณ์จากเรื่องจริง ที่ถูกถ่ายทอดมาเป็นเรื่องเล่าขาน สืบทอดต่อๆกันมา ช่องเล่าเรื่องผีดุ โรงเรียนจะดีและสวยงามได้ก็หนีไม่พ้นบุคลากรสำคัญ นั่นก็คือภารโรงนั่นเอง โรงเรียนแห่งหนึ่ง กับพฤติกรรมแปลกๆของภารโรงโรงเรียนแห่งนั้น วันนี้เราจะได้นำเรื่องราวนี้มาเล่าขานสู่ต่อกันฟัง มันเป็นเรื่องเล่าของนักเรียน คุณครูและชาวบ้านแถบละแวกนั้น วันนี้ขอเสนอเรื่อง ภารโรงปอบ ชายแก่อายุราวๆห้าสิบปีขึ้นไป ผิวหนังเหี่ยวย่น แต่ตัวผอม แต่ยังมีบางส่วนที่เห็นได้ชัดว่าแกตรากตรำมาตั้งแต่วัยเยาว์ ก็คือกล้ามเนื้อที่อยู่กับตัวแก ออกจะเป็นมัดๆ ดูเป็นคนแข็งแรงไม่สมกับวัยอายุห้าสิบกว่าปีเลย อาชีพที่ต้องดูแลทุกอย่างในโรงเรียน ทำงานก็ก่อนเขา ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้า เตรียมจัดความสะอาดทั้งหลายในโรงเรียน ทั้งการทำความสะอาด เก็บกวาดขยะต่างๆ ซ่อมไฟ ซ่อมประปา ทุกอย่างคือหน้าที่ของแก ภารโรงน้อยทำหน้าที่ทุกอย่างในโรงเรียน และทุกๆเช้า ก็จะเห็นแกจับไม้กวาดก้านยาว มาคอยกวาดเศษใบไม้ที่หล่น หน้าอาคารเรียน ซึ่งมีต้นไม้ใหญ่อยู่ และด้านข้างก็เป็นเสาธงไตรรงค์ที่ยืนตระหง่า คอยให้ธงชาติปลิวไสว สวยงามเหลือเกิน ภาพนี้จะเห็นแกได้ในช่วงเวลา เจ็ดโมง หรืออีกคราวหนึ่งแกก็จะมาเก็บกวาดในช่วงประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็นโพล้เพล้ไปแล้ว จะเห็นลุงน้อยปัดกวาดลานหน้าโรงเรียนนี้เป็นประจำจนเป็นภาพติดตา ทางโรงเรียนมีอาจารย์ท่านหนึ่งสอนการเกษตร ท่านชื่ออาจารย์สมคิดครับ โครงการหลายๆอย่างที่ครูใหญ่มอบหมายให้ ส่วนมากก็เกี่ยวกับเรื่องการเกษตร เช่น การปลูกผักริมรั้ว หรือการลงแปลงเกษตร แม้กระทั่งการเลี้ยงสัตว์เล็กๆน้อยๆ เพื่อไว้ใช้เป็นอาหาร ส่วนมากจะเป็นเด็กที่รู้ความแล้ว ก็มีเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า และเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หก ที่เป็นพี่ใหญ่ในโรงเรียน คอยเลี้ยงไก่ และทำการเกษตร ปลูกผักสวนครัวในโรงเรียน แล้วนำอาหารนั้นกลับไปแบ่งปันกับในครอบครัว ทุกๆวันตอนเช้า เด็กๆจะมาที่แปลงผักช่วยกันเก็บผัก และที่สำคัญก็จะแบ่งนักเรียนกลุ่มหนึ่งคอยไปเก็บไข่ไก่ในเล้าไก่ ซึ่งจะได้ไข่ทุกวันมาประกอบอาหาร ช่วงนี้ภารโรงน้อยดูแปลกๆไปครับ จากเคยที่มากวาดลานโรงเรียนตอนเช้า แกก็มาทำความสะอาดในช่วงตอนเย็นซะส่วนมาก เช้าๆเราจะไม่ค่อยเห็นหน้าแกหรอกครับ จะเห็นแกมีเรี่ยวมีแรงก็ช่วงตอนเย็นนั่นแหละครับ ทำงานขมีขมัน ปัดกวาดเช็ดถู โรงเรียนเป็นอย่างดีเลย ครูสมคิดครับ คุณครูครับ ทำไมตอนนี้ไก่เราหายไปหนึ่งตัวครับ ผมตามหาตามเล้าไก่ก็ยังไม่เจอเลยครับ เนี่ยผมหามาตั้งนานแล้วครับ เออ เดี๋ยวครูก็จะลองดูบริเวณรอบๆโรงเรียนให้อีกทีนะ ยังไงก็ฝากพวกเราช่วยดูกันรอบๆโรงเรียนด้วย ถ้าหลุดออกไปบ้านชาวบ้าน ถ้าเจอก็ไปตามเอากลับมาเด้อ หรือบอกครูให้ตามไปเอากลับบ้านชาวบ้านเลยก็ได้ โรงเรียนบ้านนอกที่กว้างมากมาย มีเสาเล็กๆ ทำเพื่อเป็นโกลฟุตบอลเพียงสองข้างสนาม ก็ให้รู้สึกว่าเป็นสนามอันใหญ่โตของสนามกีฬาแล้ว บรรยากาศยามเย็นของที่นี่ เมื่อเลิกเรียนเสร็จแล้ว เด็กก็จะอยู่กันประมาณ ห้าถึงหกโมงเย็น ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เพราะมันมืดไวพอสมควรเลยครับ และเช้าวันรุ่งขึ้นของวันถัดไป ครูครับ วันนี้ผมเช็คไก่ดูแล้วครับ ไก่หายไปอีกตัวหนึ่งแล้วครับ เราจะทำยังไงดีครับ แล้วคุณครูจะหักคะแนนผมไหมครับ ไม่ต้องห่วง มันไม่ใช่ความผิดหนูหรอก ไก่มันเป็นสัตว์ธรรมชาติ มันไปไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราค่อยๆหาดูเอาละกันเนาะ คุณครูครับ แต่ที่บ้านผมบอกว่าภารโรงน้อยเป็นปอบเอาไก่ไปกินครับ พ่อผมบอกว่าบางทีตอนกลางค่ำกลางคืนเกือบเที่ยงคืนแล้ว ยังเห็นภารโรงน้อยไปอยู่ในหมู่บ้านได้ยังไงก็ไม่รู้ครับ พ่อผมบอกว่าภารโรงน้อยเป็นปอบมาหากินไก่ชาวบ้าน และช่วงนี้ไก่ชาวบ้านก็หายไปทุกวันเลยครับ ไม่ได้นะ เราจะไปหาลุงน้อยอย่างนั้นไม่ได้นะ เราไม่มีหลักฐานลูก ช่างมันเรื่องไก่น่ะ เดี๋ยวเราค่อยตามหากันเอง มึงเชื่อกูสิ ลุงน้อยอ่ะ แกเป็นปอบ เดี๋ยวเราแอบไปดูกันไหมเพื่อนๆ ช่วงตอนพักกลางวันเนี่ย เราจะได้รู้ว่าแกเป็นปอบไหม ไอโก้ตัวแสบ บอกเพื่อนๆ แล้วก็พากันเข้าไปสองคน แอบเข้าไปในบ้านพักภารโรงที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนั่นเอง มันแอบเฝ้ารอดูตาน้อยอยู่นาน และแล้วภาพนี้ก็ปรากฏกับเด็กน้อยที่เข้าไปแอบดูกัน มันคือภาพตาน้อยหักคอไก่ ภารโรงน้อย เอาปากกัดไปที่คอไก่สดๆ แล้วดูดกินเลือด กินไก่อย่างมูมาม เด็กได้แต่ตะโกนร้อง เพราะตั้งสติตัวเองไม่ได้ แล้ววิ่งหนีกันกรูออกมาจากบ้านภารโรงน้อยแห่งนั้น แล้วรีบวิ่งมาฟ้องอาจารย์ ครูครับ ครูครับ ภารโรงน้อยเป็นปอบครับ ไปดูเร็ว และเด็กน้อยก็รีบจูงมืออาจารย์ วิ่งเดินเข้าไปที่บ้านของภารโรงน้อยอีกครั้ง แต่ภาพที่ประจักษ์แต่สายตาตรงนั้น กลับเป็นภารโรงน้อยใช้มีดอิโต้ค่อยๆสับไก่ เพื่อที่จะต้มไก่กิน ในเย็นวันนั้น ไอ้โก้เด็กหัวโจก เด็กแก่นแก้วที่คอยละลานเที่ยวเล่นไปทั่วไม่เคยเกรงกลัวต่อใคร คืนนั้นก็ถึงกับเป็นไข้จับสั่น นอนหนาวไปทั้งคืนเลย และละเมอเพ้อไปทั่ว กลัวแล้วจ้า หนูกลัวแล้ว กลัวแล้วจ้า อย่าทำหนูเลย หนูกลัวแล้ว ไอ้โก้ได้จะนอนร้องระงมทั้งคืน คุณครูครับ ไอ้โก้ตายแล้วครับเมื่อคืนนี้ พ่อแม่มันบอกว่าตัวมันเป็นไข้จับสั่นทั้งตัวเลย เกิดอาการช็อกตอนกลางคืนครับ พอรุ่งเช้ามาอีกทีก็หลับตายไปเลยครับ ชาวบ้านบอกว่ามันโดนปอบกินครับ พฤติกรรมอันแปลกประหลาดของภารโรงน้อยยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ภารโรงน้อยมีอีกงานหนึ่งก็คือการเป็นสัปเหร่อ เป็นอาชีพที่ไม่ค่อยมีใครพิศวาสมากหรอกครับ มาถึงก็ต้องคอยแต่งตัวศพโดยการเอาศพคนตายไปเปลี่ยนชุดใหม่เสียก่อน และก็ยังต้องทำหน้าที่หาเศษไม้เศษฟืนต่างๆ เพื่อที่จะเอามาเผาศพ และต้องคอยเฝ้าศพนั้นจนกว่าศพนั้นจะเผาหมด เพราะอย่างนั้นสัตว์ป่าที่อยู่ละแวกแถวบ้าน อาจจะเข้ามาคุ้ยกินเศษเนื้อของศพเป็นที่อุจจาตาก็ได้ มีครั้งหนึ่งเมียของตาโจ้ตายลงไป ยายมะลิแกเป็นไข้ป่า ทางบ้านนอกการเผาศพก็คือการมีแท่งกองฟอนอยู่สองแท่ง แล้วนำศพไปวางไว้ที่กองฟอน แล้วเอาไม้ทับถมกัน กันเยอะๆ เพื่อทำการเผาศพ แต่การเผาศพในสมัยก่อนนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ศพเมื่อถูกเผากล้ามเนื้อจะถูกเกร็งตัวขึ้น บางครั้งก็กระเด็นตัวตกลงมาจากกองฟอน เพราะฉะนั้นหน้าที่ของสัปเหร่อคือการเก็บเศษเนื้อเศษกระดูกและโยนเข้าไปที่กองฟอนเพื่อให้เผาไหม้จนสิ้นอีกครั้ง ในคืนที่เผานางมะลินั่นเอง ภารโรงน้อยก็ทำหน้าที่เป็นสัปเหร่อจำเป็น คอยเอาไม้ข่มเหง ซึ่งเอามาทับตัวไม่ให้ศพเกิดการชักกระตุก เกร็งตัวและกลิ้งตกลงมาจากกองฟอน แล้วค่อยๆเติมเชื้อเพลิง เชื้อไม้ฟืนลงไป ทีละน้อยทีละน้อย ให้เผาไหม้จนร่างกายหมดสิ้นเป็นธุลี ชาวบ้านทำหน้าที่วางดอกไม้จันทน์เสร็จ ก็ค่อยแยกย้ายกันกลับเข้าบ้าน คนที่เหลือคนสุดท้ายก็คือภารโรงน้อยนั่นเอง การเผาศพศพหนึ่ง บางครั้งก็ต้องเผานานกันจนถึงรุ่งเช้าเลยได้ ตาโจ้อยู่กินกับยายมะลิเป็นสามสิบปี ด้วยความคิดถึงเมียของตน ก็อยากไปดูการเผาเมียตนเป็นครั้งสุดท้าย อย่างน้อยก็ได้ไปดูว่าจะมีสัตว์ร้ายอะไรไหมที่มาคุ้ยเขี่ยกองฟอน เอาเศษเนื้อเศษกระดูกไปแทะกิน ตาโจ้ตัดสินใจฝ่าความมืดมาช่วงราวๆประมาณสองทุ่ม กลับไปที่กองฟอนที่เผาเมียแกนั่นเอง แกเห็นแสงไฟกระพือโหมขึ้น ซึ่งรู้ได้เลยว่ามาถึงกองฟอนที่เผาศพนางมะลิแล้ว แกค่อยๆมองเห็นชายคนหนึ่ง ตัวดำร่างเล็ก ตัวแห้ง ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหน ภารโรงน้อยนั่นเอง เอามือคว้าเข้าไปที่กองฟอน ค่อยๆปัดเศษไฟทิ้ง แล้วเอามือ กระชากแขนของเมียแกเองออกมา หลุดออกมาเป็นชิ้นๆ เอาปากกัดกินเศษเนื้อนั้นอย่างมูมมาม สายตาที่หันออกมาเป็นตาสีแดง ดูน่ากลัวดังอสูรร้ายที่มาจากนรก หลังจากนั้นตาโจ้ก็ล้มลงหมดสติลง ในเช้าวันนั้นญาติพี่น้องมาเก็บกระดูก ก็มาพบตาโจ้ล้มหมดสติในตอนเช้า แต่ปลุกให้ตื่นขึ้นมากลับเป็นตาโจ้ที่ไม่มีสติสตังเสียเลย สติสัมปชัญญะ ได้หายไปหมดแล้ว พูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว บ่นพึมพำเกี่ยวกับเมีย แต่มีคำพูดหนึ่งที่พูดติดปากของตาโจ้ก็คือ ภารโรง ภารโรง ชาวบ้านจับใจความได้ว่า แกจะพูดอะไรเกี่ยวกับภารโรงน้อยเนี่ยแหละ แต่แกก็พูดไม่รู้เรื่องเลยสักทีหนึ่ง เหตุการณ์ที่หนักข้อขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เพียงจะจบเพียงแต่เท่านี้นะครับ วัวควายบางที่ ก็มีการถูกกิน หนักข้อกันขนาดนี้แล้ว ชาวบ้านทนไม่ไหว จึงรวมตัวกันไปหาอาจารย์ ได้หมอธรรมคนหนึ่ง ที่เรียนไสยเวท มีคาถาอาคมแก่งกล้า เคยปราบปอบมานักต่อนักแล้ว จึงตกลงกันให้หมอผู้นี้เป็นผู้ปราบปอบภารโรง การทำพิธีก็นำเอาเนื้อสัตว์สดๆ มากรีดคอแล้วนำเลือดนั้นโรยทิ้งไว้ที่บริเวณพื้นปรำพิธี ไม่น่าเชื่อ ภาพที่ชาวบ้านกำลังจะประจักษ์เห็นต่อสายตานั้น คือชายแก่คนหนึ่ง รูปร่างเล็ก ผิวตัวดำก้าน ผิวเหี่ยวย่น หน้าตาแกเปล่งประกายเป็นสีแดง ทุกคนจำได้เลยว่า นี่ก็คือภารโรงน้อยนั่นเอง แกเดินมาที่ของเซ่นไหว้ กินของเน่าเสียทุกอย่างที่อยู่บริเวณตรงนั้น รวมทั้งของคาวสด ยกเหล้าขาวขึ้นกระดกขึ้นเป็นขวด กินอย่างเปรมปรี โดยไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังจะทำอะไรอยู่ หลังจากนั้น คล้ายจะเป็นเมล็ดพันธุ์พืช ก็คือเม็ดข้าวสารนั่นเอง ถูกบริกรรมคาถาและเฟี้ยงออกมาจากด้านหนึ่ง โอ้ย โอ้ย ร้อนเหลือเกิน เม็ดข้าวสารนี้ยังถูกโปรยและถูกซัดเข้าไปหาที่ตัวของภารโรงน้อยอีก สามถึงสี่ ครั้ง โอ้ย ร้อน ร้อน โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว แล้วร่างของหมอธรรมก็อยู่ขึ้นต่อหน้าปอบตนนั้น รวมทั้งลูกศิษย์ของหมอธรรมอีกหนึ่งคน เฮ้ย เอ็งเอาหวายแช่น้ำมนต์ที่ข้าเสกคาถามาให้ข้าหน่อยสิ หลังที่แกจับหวายเสกน้ำมนต์นั้นแล้ว แกก็ฟาดโดยไม่เลี้ยงไปที่ปอบตนนั้น โอ้ย โอ้ย เจ็บเหลือเกิน ฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้ว แกเป็นใคร แกมาที่นี่ทำไม ระหว่างที่หมอธรรมพูดอยู่นั่นเอง มือแกก็ฟาดหวายเสกอาคมของแกโดยไม่เลี้ยงไปที่ตัวปอบตนนั้น โอ้ย โอ้ย ฉันกลัวแล้วจ้า โอ้ย ฉันตาแดง ฉันอยู่หมู่บ้านถัดไปนี่เองจ้า ฉันเล่นคาถาอาคม คงกระพันชาตรี แต่แล้วฉันก็ไปผิดลูกผิดเมียเขา โอ้ วิญญาณปอบมาเข้าสิงร่างฉันแล้ว ฉันทนต่อการทำผิดนี้ไม่ไหว ฉันก็เลยกลายเป็นปอบจ้า แล้วนี่เอ็งอยากจะไปผุดไปเกิดหรือไม่ มาเข้าสิงร่างคนอย่างนี้ แกไม่มีวันได้ไปผุดไปเกิดหรอก จงกลับไปชดใช้กรรมของเจ้าซะ จ้า ฉันยอมแล้วจ้า โอ้ย โอ้ย หลังจากนั้นหมอธรรมก็ยกมือขึ้นภาวนาคาถาขึ้นอีกครั้ง เพียงคล้ายๆว่าล้วงหยิบตลับสีขี้ผึ้งหนึ่งออกมา แล้วบริกรรมคาถาอยู่ตั้งนาน หลังจากนั้นร่างของภารโรงน้อยก็ลงไปนอนดิ้นทุรนทุราย ตะเกียกตะกายกับฝุ่น ฝุ่นคลุ้งเต็มตลบไปทั่วบริเวณนั้น พร้อมร้องเสียงโอดโอยอันทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่ง ดิ้นไปดิ้นมาสักพักก็ค่อยๆผ่อนแรงลงและนอนลงอย่างนิ่งสงบ ทุกคนไม่ต้องกลัวแล้วนะ ฉันจะพาปอบตนนี้ไปรักษาไว้เอง จะให้เขาพ้นทุกข์ หลังจากนั้นชาวบ้านก็จัดพิธีทำบุญใหญ่ที่โรงเรียนแห่งนั้น เพื่อให้เภทภัยอันตรายทั้งหลายที่เข้ามาในหมู่บ้านนี้ได้หายไปสิ้น และจะได้ไม่ต้องเป็นที่หวาดกลัวของเด็กๆทั้งหลายที่จะต้องมาเรียนที่โรงเรียนนี้อีกต่อไป แต่บางครั้งชาวบ้านและเด็กๆก็ยังเห็นชายแก่ตัวดำร่างเล็กถือไม้กวาดก้านยาว คอยกวาดลานอาคารหน้าเสาธงช่วงพลบโพล้ค่ำอยู่บ่อยครั้ง ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ช่องเล่าเรื่องผีดุ ใครที่อยากให้กำลังใจช่วยกดติดตาม ผมจะทำสัญลักษณ์ให้ไว้ตรงนี้นะครับ กดเข้ามาตรงนี้ได้เลย และก็มีเพลย์ลิสต์ช่องให้ฟังอีกมากมาย หลายๆเรื่องตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ